สบายดีเนาะทุกคนเอามาเจอบนนกกรงหัวจุกนอนเนาะนั่นในปลาเล่านั่น เดี๋ยวห้องเต็มเลยตอนนี้ เอามาแรงพุ่นแหละมาต่อบุทันมันเขานอนหมดเลยเนาะ เจออยู่ในปลาเล่านั่นแหละ เดี๋ยวห้องเต็มเลยทุกคนครับ อยู่ในปลาเล่าอะไรเนี่ย ปลาเล่าวังแคมต้นไม้โดกกับต้นไม้เป็นพุ่มอยู่พุ่นเนาะ หลายอยู่ได้เนาะ
อืม
มาข้ามพุ่นนะทุกคนมื้อนี้ มาได้ว่าเห็นมืออื่นทางภูพุ่นติก
มาได้
วะ
คันเฮามาแหละเอาระดามาลัดอยู่นี่เนาะ
เด้ลาดบอลมันเขานอนนี่แถวนี้เลยกลับอยู่เทิงภู
บ่ ลัดอยู่ห้อง
บ่ห้องสิบ่ได้มันติก
บ่ได้
เออต้องว่างว่างแค่ว่างมันนอนนะ
มันมาทางนี้ได้ค่ะ
เออมันมาบินไปบินมาเนี่ย ว่างแค่ว่างมันนอนดิเนี่ยลัดวางต้นไม้ยืดนะดักไปทางพุ่นนะ ให้มันผ่านต้นไม้ยืดในนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวคนบินเจิดเจิดมาพุ่น ขึ้นจับก่อเราเองเนาะ
เอาขึ้นลัดทางเทิงเนาะ
อืม เห็นมีสองด่างเนาะ
อืม
มีสองเออเมื่อจึงกลัวอีกด่างหนึ่ง โอ้เจอบอลนกนอนแล้วทุกคน มันที่นอนบนนี้แถวบนเออบางห้องมันได้เนาะติ๊ก
อืม
บางห้องมันก็ไปต่ำๆเนาะ อันนี้อันนี้
คือหากมันเนี่ย อันนี้ทางกงไม้
เจอแล้วทุกคนฝุ่น ตอนช่วงมากกับแถวนี้เลยปะห้อง
อยู่นั่น
เออ นอนต่ำๆแถวนี้เลยเห็นบ่เจอไปเจอมา เจอเขาห้อมตัวนั้น คนเอ้ยเต็มเลย ค่ำแล้วนี่ก็คือชินอนนี่เนาะมันลินแนวนี้เนาะ
อืม
คือชิโบไปใส่แล้วบ่ หกเจ็ดโมงเลย ไก่ชิหกไก่ชิเจ็ดแล้ววะไก่ชิหกเลยเนาะซ้ำนี่ มาเจอบอนของดีแล้วทุกคน นอนอยู่นี่แท้แหละนกนี่ค่ำเลยเด้
บินไปบินมา
ไปเนาะทุกคน มื้ออื่นเจอกันใหม่แค่ยังได้มาเนาะ ถ่ายเบิ่งเท่านี้แหละ